สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรม ก่อนจะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีล 5 และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิรศิริ และครอบครัว พร้อมด้วยร้านเชควาน พิธีถวายกองบุญเทียนพรรษา วัดพระธรรมกายฟลอริดา ประจำปีพุทธศักราช 2565 มีคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดากว่า 27 ครอบครัว ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพกองบุญถวายเทียนพรรษา ส่วนประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรมานิต กัลยาณมิตรนุสลาพิลึกและครอบครัว กัลยาณมิตรเองเจล่า กัลยาณมิตรเอ็ดดี้ อัลเมโตและครอบครัว กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทย พิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุ่นจิต กัลยาณมิตรนรินทร์ รุธิรศิริและครอบครัว พร้อมด้วยร้านเชควาน กัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยร้านยัมมี่ไทย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว พร้อมกันนี้ค่ะ ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ก่อนจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ